สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่หน้าบ้านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะพาไปชมการจัดกิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ที่จริงนี่กิจกรรมก็ได้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เมื่อวานก็ไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ ตอนเช้านี้ก็มาอัดดูบ้านกิจกรรมกันสักหน่อยว่า มันพังกันหรือยังนะครับ ดูว่ามันความเสียหายจะมีประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราเอาทาเปเทคตัวนี้ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบ้านนะครับ โอ้ไททันเต็มเลยนะครับ ก็บริเวณกิจกรรมก็จะอยู่ตรงหน้าผาใกล้ๆเสาเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า มีผู้ถล่มได้ของรางวัลหรือยังนะครับ แต่ก็คงยังไม่มีผู้ถล่มได้นะครับ ยังไม่มีใครแคปรูปปั้นนกเพนกวินมาได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าบินไกลนี้แมปจะโหลดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอดูกราฟิกนิดนึงนะครับ epic แล้วนะครับ ภาพจะได้ออกมาสวยงามนะครับ ไปเลยนะครับ let's go เราต้องค่อยๆบินไปนะครับ ถ้าเราบินไวเกินไปเดี๋ยว แมปโหลดไม่ทันนะครับ ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ อยู่ข้างๆเสาเขียวเองนะครับ ก็ต่อไปคลิปก็จะลงในกลุ่มของ เขาเรียกว่ากลุ่มของของเซิร์ฟนะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ ไม่ใช่กลุ่ม Messenger นะครับ ถ้ามีกิจกรรมมีข่าวสารอะไรก็จะไปแจ้งในกลุ่มหมดเลยนะครับ ลิงก์กลุ่มก็จะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ ก็กดขอเข้าไปในกลุ่มได้นะครับ ใครสนใจเล่นอะไรก็ทักมาขอของ อะไรก็พูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นแล้วนะครับ ดูนะว่าแมปจะโหลดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวถ้าแมปไม่โหลดก็จะออกเกมเข้าใหม่นะครับ เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็ได้เอา ประตูเหล็กใหญ่ กันกันไว้นะครับ อ๋อมี มีคนเอากีก้ามาเตรียมไว้นะครับ สองสามตัวนะครับ ครับมีบอนโต้ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าบอนโต้ป่าหรือว่าบอนโต้ของใครนะครับ น่าจะเป็นบอนโต้ป่านะครับไม่มีที่ขี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณกิจกรรมนะครับถล่มบ้าน admin นะครับ รอบนี้ก็จัดเต็มนิดนึงนะครับ ดูบริเวณใกล้ๆเสาเขียวนะครับตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ นี่นะครับก็เป็นการกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ พี วี เอ็กซ์ นะครับ เป็น ARK T007 TH PVX นะครับ ก็กิจกรรมก็ จะจัดเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาก็ จะจัดให้ช่วงปิดเทอมช่วงปิดโควิดพวกนี้นะครับ ใครสนใจเข้ามาเล่นก็รับเข้าเล่นเรื่อยๆได้อยู่นะครับ ลิงก์ Facebook ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ มันก็จะมีสองเซิร์ฟ พี วี พี กับ พี วี เอ็กซ์ นะครับ ทักหาแอดมินแต่ละคนได้นะครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่สองแล้วนะครับ ของรางวัลก็ให้แคป แคปรูปปั้นนกเพนกวินนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็มาแลกของรางวัลได้นะครับ ของรางวัลก็จะเป็นกล่องของขวัญหนึ่งร้อยกล่องนะครับ ใครสามารถถ่ายรูปแคปรูปปั้นนกเพนกวินมาได้ก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะครับ รูปรูปปั้นเพนกวินก็จะอยู่ในบ้านของกิจกรรมนะครับ นี่นะครับ ป้อมตัวนี้พังไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณกิจกรรมนะครับ ให้ดูใกล้ๆแล้วนะครับ ก็ใครสนใจเข้ามาเล่นถล่มกิจกรรมก็ทัก Facebook มาได้เลยนะครับ ลิงก์ Facebook ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะอัดไม่ยาวนะครับ ประมาณ เกือบเกือบสิบนาทีก็พอนะครับ เพื่อพามาชมบริเวณกิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับ ของเซิร์ฟ พี วี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นเกาะอยู่ใกล้ๆเสาเขียวตรงนี้นะครับ ปลาแดงก็อยู่ตรงข้ามนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกป้อมตรงพื้นก็แตกไปแล้วนะครับ นี่ก็ ความยากก็ไม่รู้ว่ายากระดับไหนนะครับ แต่ก็คงยากอยู่นะครับ ครั้งนี้ก็สามารถใช้สัตว์มาแทงได้นะครับ ใครต้องการความเสี่ยงเอาสัตว์มาตายก็จัดมาเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวจะบินขึ้นสูงอีกหน่อยนะครับ เซิร์ฟก็รองรับ สามสิบสอง สล็อตนะครับ มันมีบางช่วงเวลาก็จะสล็อตเต็มนิดนึงนะครับ ก็ยัดยัดเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็มีคนออกนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็พามาชมการดู บ้านกิจกรรมถล่มบ้าน admin แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็ ให้กด รูปกระดิ่งนะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ